สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาทำให้พริกออกดอก ที่จริงถ้าสมบูรณ์ดีเขาก็จะออกดอกอยู่แล้ว แล้วก็ติด ติดผลติดเมล็ดพริกเนี่ย โดยง่ายดายนะคะ วิธีดูแลก็คือเราจะต้องเริ่มต้นดูแลตั้งแต่ครั้งแรก พอเขาโตขึ้นมาก็ใส่ปุ๋ยเป็นระยะระยะ แล้วก็พ่นด้วยน้ำส้มควันไม้มั่งฮอร์โมนบ้างนะคะ ให้เขา ไม่ใช่ว่ามาแก้ปัญหาตรงปลายๆเลี้ยงไปไม่ค่อยได้ดูแล เสร็จแล้วใบก็เต็มต้นใส่ขี้วัวให้เขาจนงามใบ แล้วก็พริกไม่ออกดอก พริกใบหงิกใบงอมีเพลี้ย คือสารพัด เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ถ้าเราตั้งใจปลูกเขาเราต้องดูแลตั้งแต่ครั้งแรกคือให้ปุ๋ยเขา ถ้าเริ่มเป็นสาวเอาคำแนะนะคะ บอกว่าเริ่มเป็นสาวดูได้ยังไงป้ากิ๊กเริ่มเป็นสาว ก็คือเขาจะออกดอกมาตุมๆเล็กๆนิดเดียวตรงปลายช่อเขาเนี่ยแหละเขาจะเป็นสาวเอาดูต้นเตี้ยๆนี่กันแล้วกันเนาะดูง่าย ที่จริงเมื่อวานต้นนี้ดอกขาวโพลนเลย นี่ดอกเขาหลุดร่วงลงไปแล้วก็เริ่มติดเมล็ดนะคะ เนี่ย เห็นแค่นี้ไม่ต้องมีดอกใหญ่ๆแล้ว เรารู้เลยว่าพริกเราจะเป็นสาวแล้วใช่ไหมคะ พอรู้ว่าพริกจะเป็นสาวก็ให้ ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัส ป้ากิ๊กก็บอก เอฟ ซี ไปแล้วก็ถามมาอีกว่า ฟอสฟอรัสมันมีอยู่ตรงไหน มีอยู่ที่ไหน คือไม่เข้าใจไม่ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จริงๆครับน้องผู้ชายเนาะ ป้ากิ๊กก็บอกว่า มีในขี้ค้างคาว ขี้เป็ดขี้ไก่ แต่ว่าขี้ค้างคาวจะมีเยอะ เยอะกว่าตัวอื่นนะคะ ตัวอื่นก็มีรองลงไป ผมไม่มีขี้ค้างคาว ไม่มีขี้ค้างคาวก็ใส่ขี้เป็ดขี้ไก่ แต่อย่าใส่เยอะมันเค็ม แต่ขี้ค้างคาวป้ากิ๊กเนี่ย ที่บอกไปก็คือเขา เขาปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างเป็นอะไรแล้วนะคะ ไม่มีความเค็มอะไรมากมาย คือใส่แล้วผักงาม ผักโตเร็ว ออกดอกออกผลได้ดีอย่างนี้ป้ากิ๊กก็ใช้มาตลอด แล้วถ้าพริกของใครนะคะ มีแต่ใบ ป้ากิ๊กก็บอกให้เด็ดเอาใบนี้ออกเลยค่ะ ใบใหญ่ๆ ใบใหญ่ยังไงคืออย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าใบใหญ่สามารถที่จะเอาออกได้ ถ้ามีเยอะเอาไปแกงนะคะ
ใบแก่ใช่ไหม
ใบใหญ่เนี่ยเป็นใบแก่ไม่แก่ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีดอกนะ เอาใบนี้ออกแล้วก็จะออกดอกค่ะ จะออกดอกแต่เราต้องให้ปุ๋ยนะ เอาใบอย่างนี้ออกเนี่ย อย่างเงี้ยใบใหญ่ๆนะ ตามกิ่งตามง่ามไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเขาใบที่เหลือเนี่ยเขาก็ปรุงอาหารได้ เขาจะเอาออกเกือบหมดเลยค่ะ เหลือแต่ใบอ่อนไว้แล้วเขาจะออกดอก เราต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะ อย่างที่ป้ากิ๊กบอกนั่นแหละ ใส่ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารฟอสฟอรัส ถ้าใครซื้อขี้ค้างคาวไปอย่าลืมนะคะ ผักกินผลเดี๋ยวจะให้ดูผลผลิตผักกินผลในบ้านป้ากิ๊กนะ เอาพูดในบ้านดีกว่า ถ้าพูดในสวนแหมอยากมาเที่ยวสวนป้ากิ๊กสวนอยู่ไหนป้ากิ๊กไม่ได้มีสวนนะคะป้ากิ๊กมีบ้านหลังเดียวอยู่ที่จัดสรรที่เชียงใหม่เนี่ยที่มันแพง งานละหนึ่งล้านค่ะ ขนาดอยู่รอบนอกนะ ท่านรอบในไม่ต้องถาม แพงมาก เพราะฉะนั้นไม่ได้ซื้อสวน แต่ถ้าต่างจังหวัดป้ากิ๊กมีสวนไม่ได้กลับไปทำ มีที่อยู่ต่างจังหวัดจะขายอยู่ใครสนใจติดต่อมานะ <laughs> อยู่จังหวัดเลยค่ะ เหลืออยู่แปดไร่ ก็ว่าปีใหม่จะกลับไปดูสักหน่อยนึง อาทีนี้มาพูดกันว่า ดูแลยังไง ก็คือเอาใบออกแล้วใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ เขาก็จะแตกดอกออกมาเล็กๆ แตกดอกเป็นดอกตุมๆออกมานะคะ แล้วเราก็ต้องพ่นฮอร์โมนให้เขาด้วยนะ เพราะเขาออกดอกมาบางทีไม่ติดนะ เป็นดอกแล้วก็หลุดร่วง ไม่ติดลูก ไม่มีเมล็ดพริก เราก็ต้องพ่นฮอร์โมน ใครมีฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ก็พ่นเข้าไป ป้ากิ๊กมีตัวนี้ของตัวเองก็พ่นเข้าไปนะคะ อันนี้หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร นี่กระบอกเนี่ยใส่มาน้ำหนึ่งลิตร ก็ใส่ไปแล้วหนึ่งซีซี ผสมตัวนี้ใส่ลงไปด้วยเลยค่ะ น้ำส้มควันไม้หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตร เพราะฉะนั้นอันนี้น้ำส้มควันไม้หนึ่งช้อนโต๊ะ ตัวนี้หนึ่งซีซี หนึ่งช้อนโต๊ะมีกี่ซีซีรู้ไหม บางคนก็เก่งแล้วนะ
สิบ
มีสิบซีซีค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยนะ แล้วก็ใส่เข้าไป ไม่มีช้อนตวงก็เอาสลิงดูด สิบซีซีก็อันนี้เลขห้านะคะ ก็คือสองครั้งเนาะ อันนี้คือน้ำส้มควันไม้ผสมเข้าไปแล้วก็พ่นให้เขานะคะ เนี่ย แต่ในขวดป้ากิ๊กบอกว่าพ่นทุกเจ็ดวัน แต่ตัวป้ากิ๊กเองนะจะพ่นอาทิตย์หนึ่งสองครั้งนั่นแหละ บางทีก็เว้นวันเดียว เนี่ย เพราะฉะนั้นเพลี้ยไม่มา เพลี้ยไม่ลงใบไม่หงิกไม่งอ ดอกไม่หลุดไม่ร่วงทุกต้นเลยค่ะ พริกทุกต้นที่เลี้ยงเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ บ้าทำสวน <laughs> บ้าทำสวน
ดูดูแลถึง
บ้าพ่นพริก บ้าพ่นทุกอย่างนั่นแหละ พอค่ำๆมืดๆมาก็ลงมาพ่นแล้วกินข้าวเสร็จกลางคืนก็อยากพ่นตรงไหนก็มาพ่นละ เพราะฉะนั้นเพลี้ยเนี่ยกลัวมากเลย <laughs> เขาเหม็นนะคะ เราก็จะมาพ่นให้เขาเนี่ย อย่างเงี้ยบ่อยๆ เห็นไหมคะ เอาทีนี้จะให้ดูผลงาน ที่จริงคุณลุงส่องเห็นไหมเนี่ย ดอก
เห็น
เมล็ดพริกเนี่ยติดหมดเลยค่ะ
อยู่นิ่งๆสิอย่าเขย่า
เออเนี่ย ติดหมดเลย ชี้โดชี้เดอยู่เนี่ย เห็นไหม อันนี้ต้นเล็กต้นน้อย เนาะ ติด มีแต่เมล็ดพริกทั้งนั้น ต้นนี้เพิ่งจะออก ต้นนี้ยังไม่เยอะ แต่ดอกตูมเยอะ แต่ต้นนี้ โอ้โห เยอะค่ะ เนี่ย เป็นลูกทั้งนั้นเลย ลูกเล็กๆเล็กๆ ข้างล่างก็ นี่ เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นเม็ดพริกเนี่ย เนี่ย เด็ดไปกินได้แล้ว ถ้า แต่ว่าป้ากิ๊กอยากจะดูว่าเวลาเขาแก่เม็ดเขาแดงนะคะ เขาจะเป็นกุ้งแห้งไหม เนี่ย เม็ดพริกทั้งนั้น ป้ากิ๊กก็จะเลี้ยงดูให้เต็มต้นก่อน ให้เม็ดพริกออกเต็มต้นแล้วจะดูว่าเขาเป็นกุ้งแห้งไหม กุ้งแห้งเกิดจากอะไร เกิดจากแมลงนะคะ เข้ามาไข่ใส่ แมลงวันทองมาเจาะมาไข่ใส่นะคะ แมลงหวี่ขาวอะไรเงี้ยเจาะแล้วข้างในก็ จะเป็นหนอนอยู่ในเนี้ย เวลาสุกมานะก็จะมีหนอนข้างใน แล้วอีกอย่างนะคะ คือเขาขาดแคลเซียมค่ะ ขาดแคลเซียมเขาก็จะเป็นกุ้งแห้ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ที่ป้ากิ๊กพ่นเนี่ย มีแคลเซียมด้วยนะคะ มีแคลเซียมบำรุงด้วย ก็เลยอยากจะดูผลงานว่าเขาจะเป็นกุ้งแห้งไหม แต่ที่เห็นเห็นก็คือชื่นใจมาก ติดเมล็ดดีมากเล็กๆน้อยๆในโดเต็มไปหมดไม่หลุดไม่ร่วง ใบก็สวยค่ะ ไม่มีเพลี้ย หลังใบนี่สะอาดมากๆ แล้วสีใบก็ไม่ซีดไม่ไม่เหลือง เขียวสวยค่ะ เขียวสดใสมากเลย อันนี้คือผลงานนะคะ ช่วงที่เขาเป็นสาวอย่างเงี้ยเราก็ควรจะใส่เนี่ยขี้ค้างคาวให้เขาใส่ เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้งนะคะ เวลาใส่ใส่ยังไงใส่เยอะไหมป้ากิ๊ก ก็เอาโรยริมๆเนี่ยนะคะ โรยเนี่ย เนี่ยเนี่ยประมาณเนี่ยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยกระถางหนึ่งเนี่ย
ขอบ
เอาโรยขอบๆเนี่ยนะโรยไปขอบๆประมาณนี้ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ทุก เจ็ดถึงสิบ วันใส่ช้อนกระถางใหญ่ก็เอาช้อนพูนๆหน่อยเนี่ยโรยเนี่ยแต่ก็เห็นอยู่นะ เห็นขี้ค้างคาวยังหลงเหลืออยู่ แต่เขาไม่ได้ละลายวันเดียวนะคะ เขาค่อยๆละลายทีละนิดทีละนิด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเค็มเกินไป แล้วก็ก็ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างแล้ว มี เอ็น พี เค ครบ แต่ว่าตัว P อ่า ตัว P จะเยอะเยอะมากหน่อยนะคะ เนี่ยแล้วก็รดน้ำตาม ทุก เจ็ดถึงสิบ วัน เขาก็จะงาม ออกดอกออกผล แล้วไม่ใช่พริกอย่างเดียวนะ ไม่ใช่พริกอย่างเดียวนะคะ ทั้งสวนที่เราปลูกผักกินผล เนี่ย ดกมาก ช่วงนี้กำลังออกลูกอ่อนๆนะคะ ถ้าเขาจะโตนะ แค่ สองสาม วัน ถ้าเขาผสมติดประมาณสักสองข้อนิ้วมือลูกเล็กๆเขา ถ้าเราผสมติดนะ สามวันโตพรวดพรวดเป็นคืบเลยค่ะ เหยียดออกมาเลย ตอนนี้ลูกเล็กๆป้ากิ๊กไปดู
อะไร
เป็นแฟงไส้ตันยาวเต็มสวนเลย ต้นเดียวนะคะ ให้ผลผลิตเยอะ เดี๋ยววันหลังจะให้ดูตรงโคนต้นเขาปลูกในในกระบะสี่เหลี่ยมด้วยนะ แต่ว่าตั้งไว้ที่พื้นดิน ไม่น่าเชื่อว่าจะให้ลูกดก เพราะว่าป้ากิ๊กเอาขี้ค้างคาวเนี่ยไปใส่ตรงกระบะนั่นแหละตรงโคนเขา เอาไปใส่ให้เขาทุกประมาณสักสิบวันครั้ง แต่เอาใส่เยอะหน่อยเพราะเขาให้ผลผลิตเยอะเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันมีโคนต้นเขาป้ากิ๊กก็ถั่วเล็บหมีเอาไปเอาไปโรยเลยค่ะ เป็นวงใหญ่ๆเลยป้ากิ๊กก็เอาขี้ค้างคาวไปใส่ประมาณหนึ่งชามเลย เพราะว่าลูกเขาดกมากเนาะเขาเยอะมาก นับได้สงสัยจะเกินห้าสิบพวง ก็เลยเอาไปโรยแล้วออกดอกใหม่อีกค่ะ ออกดอกซีกนู้นมาเกือบยี่สิบพวงเลย ออกใหม่เรื่อยนะคะ อันนี้คือผักกินผลที่เราใช้ขี้ค้างคาวเนี่ยผลผลิตในสวน แตงกวาก็เพิ่งจะได้กิน <laughs> เพิ่งจะเด็ดลูกแรกค่ะ ปลูกนิดเดียวสองสามต้นนะคะ อันนี้ก็อากาศร้อนจัด มีดอกตัวเมียน้อย เที่ยวนี้ได้ประมาณสี่ลูก เหลืออยู่ลูกหนึ่งยังไม่ได้ตัดยังอ่อนอยู่ค่ะ กำลังจะโต พันส่งน้ำเต้า ส่วนดอกแคนะคะ สุดยอดเลย ต้นเดียวนะกินไม่หวัดไม่ไหวเก็บทุกวันบางทีเว้นวันแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ เยอะมากๆขาวโพลนเต็มไปหมด
ปลูกในกระถาง
ปลูกในกระถางสิบสองนิ้ว
นะเด้อ
ขาวโพลนเต็มไปหมดเลยนอกรั้วนู่นน่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงค่ะ เอาขี้ค้างคาวไปใส่ให้เขาเนี่ยใส่ประมาณไม่เกินเจ็ดวันก็เอาไปโรยแล้ว แล้วก็รดน้ำตาม ออกดอกขาวโพลนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นผักกินผลทุกชนิดนะคะ ให้เอาตัวนี้ไปใส่ แล้วก็อย่าลืมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ให้เขาด้วย อาทิตย์ละสองครั้งผสมน้ำก็สาดสาดเข้าไปนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันผสมน้ำแล้วก็รดรดเข้าไปนะ ทุกอย่างที่เรามีไม่ใช่ว่ามีแล้วแต่ไม่ใช้แล้วก็บอกว่าไม่ออกดอกออกผลไม่ติด อย่าลืมนะพริกไทยไม่ออกดอก ให้ประเด็ดเอาใบใหญ่ๆออกซะเนี่ยป้ากิ๊กก็จะเด็ดออกอีกนะ ใบใหญ่ๆแล้วคงไม่เอาไว้ แต่ช่วงนี้ยังยุ่งยุ่งยุ่งแพ็คสินค้าให้ เอฟ ซี นี่ค่ะอ่าสินค้าใครต้องการนะคะป้ากิ๊กไม่ได้เอาป้ายมานะ ก็ติดต่อที่เบอร์ป้ากิ๊กกันแล้วกันนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ดูคลิปอื่นก็ได้ย้อนไปดูนะคะ ก็จะมีใบรายการยกให้ดู โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ